มันติดอะไรอ่ะ
ติดปาก
โอ้ติดทั้งปลาทั้งปากทั้งตัวเลยอ่ะ
ใช้ใช้คุ้มมากเลยเกี่ยวท้องด้วย
ทำไมมันโชคร้ายจังวะ ทำไมมันโชคร้ายจังวะ <laughs> สองแผลเลยอ่ะ โอ้
ใช่ใช่
มันจะไป
ตลอน่ะ
เร็ว
สร้างภาพสร้างภาพ
เร็วเร็วเร็วมันจะไป อุ้ย
จะเอาอะไรไหม
ปลายังน่ะ
ติดติดติด
ป้าเพนจะมา
ปลาดุก
ติดแน่นะ
ติด
ปลายังน่ะมาจากมาตะเพียนกับปลานิ่นน่ะ
นะ
สู้มือไว้อ่ะ
ฮะ
สู้สู้
ปลายังมาดู
เอาแกก็ยังมาเที่ยวเล่นนะเนาะ
มันสู้ยังไงไหม
ตะเพียนกับปลานิล
ใครจะเอาเบียร์มั่งเลยเลยจะให้ยายเพนซื้อมาให้
โอ้
เออ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้
เอ้ย ติดเนี่ย
ทำเนี่ย
โอ้ยใหญ่แล้วสำนันละ
โอ้
เดี๋ยว
เบ็ดยังมาถึงน้ำในปลาแล้ว
โอ้ย
จานเชียวผมมันสุดยอดเลยนะ
ฟุกคักเลย
ผมนี่สุดยอดเลยผมอ่ะ เบ็ดยังไม่ไปไหนเลยปลาขึ้นมาติดเองเนี่ย
เบ็ดยังไม่ยังไม่ตกน้ำได้ปลาแล้วอ่ะ
ของใครอ่ะ
ปลาขึ้นมาปลาขึ้นมาติดเองอ่ะ
เอาลูกถังนั่นก็ได้
นี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่
เรียนอ่ะเนี่ย
เซียนน่ะโอ้นี่ปลาตะเพียนเว้ย
โอ้ย
โอ้เซียนปลาตะเพียนตัวเนี่ย
ลาบ
เปลี่ยนเผาเผาเผา
โอ้
พี่หมอกสักสิบตัวลาบนะ
โลนึงได้ไหมเนี่ยโลนึงได้ไหม
ลาบ
มีไข่ไหม
ลาบเหนียว
เต็มท้องเลยใครอ่ะ
พาพาดูก่อนก่อนเอาออกอ่ะ
ไม่ไข่ก็ขี้อ่ะ
ก่อนก่อนชั่งกิโลออกพาดูก่อน
ถ้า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 ไม่ใช่ไข่ก็ขี้อ่ะสองอย่างอ่ะเต็มท้องเลย
ถ้าไม่มีไข่ก็ปล่อย
อ่า
ไม่มีไข่ปล่อย
เป็นเล็กถ้า ถ้าไม่มีไข่ก็ผ่าดูก่อนท้องก่อนว่าไม่มีไข่ก็ปล่อยลงน้ำกิโลหาย
อืม
แต่ถ้ามีไข่แล้วก็ชั่งกิโลผ่าท้องก่อน
<laughs> เออ อ่า โอ้ เหยื่อนี่เข้าท่าเว้ย สูตรปลาร้า สูตรปลาร้าผสมอะไรนะ ผสมขี้ปลาทูอ่ะ
โอ้แข่งกันแต่ว่าสองคนเลยไหมไม่ยอมไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะ
อ่าไม่มีใครยอมใครเลยนะอ๋อ โอ้เกือบห้อยหูผมแล้วนะเมื่อกี้ เกือบหนีบหูผม <laughs>
ลองมานี่แม่สั่งอันนี้ให้มา ปลาสามรสนะ
ไป โอ้ไหนไหนไหน ไหน
ไปแล้ว
ตัวนี้อ่ะไอตัวนี้นะโอเคนะ โอ
ตัวให้ญ่
หมานนะเราเนี่ยหมานนะ
หมานจริง
กินเลยอ่ะ
โอ้
มันลอยขึ้นมาคาบเป็นกลางอากาศเลยเมื่อกี้
มันแน่นอนจริงเลยโหผมตั้งไงป้าอะไรภาษาจาระเม็ด เก่งว่ะ
เขาแปลกๆอยู่เอ้ยเบ็ดทำไมขยับวะตีลงไปเมื่อกี้
ตีตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะ
เออ
อืมเบ็ดหมานนี่เขาเรียกเบ็ดหมานนี่
เอาเอา
อย่าให้มัน ปักมือตัวเองนะเว้ย
เอาได้ไหม
บอกมันในอาปากอาปากบอกมันดิ
ได้ไหม
บอกมันอาปาก
อืมออกง่ายอยู่ เออดึงดึงย้อนมันหน่อยนึง
อืม
ดึงย้อนหน่อยเออ ดึงเข้าไปข้างในอ่ะดึงเข้าข้างในดึงเข้าไปข้างในดึงออกเออเอ
เออโอ
อเอาใส่ไว้
้ เก่งว่ะ แม่ <laughs> เออ